กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์สุภูสุคนเด้อพี่น้องเลย วันนี้ก็พบพ่อกับบ่าวต่ายและก็น้องๆคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆอยู่ทงไห่ทงนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็โอ้ยบรรยากาศดีบ่ฮ้อนบ่หนาว พอดีพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็พาน้องๆมา เฮ็ดสวนครัวคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องสันติน้องโต มาเท่า
สบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
อืมท่านน่ะก็น้องบิวกำลัง ฝุ่นสวนผัก โอ้ มาทางนี้ก็น้องบิ๊กบูมก็มานำสบายดีปะลุงตุ้ยลูก
ปะลุง
อืม น้องบิวก็กำลังหดผักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พากันหดผัก แปลงผักที่ว่าเราเฮ็ดไปเมื่อก่อนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ใส่ฝุ่นใส่หยังเลยเบิ่งเราสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง อันนี้คือขุมที่เรา เฮ็ดไว้สิปลูก มักเพชรมักเลน แล้วก็อันนี้คือนานผักเราสิปลูกผักบงแหน่ผัก ผักบัวสลัด แล้วก็ผักกาด ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องบิวเพิ่นใส่ฝุ่นแล้วแหละตัวนี้ ฝุ่นที่เราเอามาใส่ก็คือฝุ่นคอกแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำเราก็ตักเอาในคลองมาหดโลดในห้วยหรือว่าในคลองแหละพ่อแม่พี่น้องนี่
อยู่ในคลองก็มีหอยปูปลา
น้องบิวเพิ่นหดใส่ฝุ่นแล้วแล้วเพิ่นก็หด ว่าเรา ใส่ฝุ่นแล้วเราก็สิได้ปลูกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหลายนานเติบ ช่วงนี้เวลา ว่างๆเราก็เลยพาน้องๆมาเฮ็ดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันสิอยู่ละก็บ่เป็นคือว่าแหละ ต้อง เราก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ปลูกกินเองพ่อแม่พี่น้อง ปลอดสารพิษพร้อมแล้วก็ บ่ได้ลดค่าใช้จ่ายลงอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เวลาเราอยากใช้อยากกินก็พอได้ง่ายๆ มาหาเอาโลดจากสวนเราเอง น้องโต้กับน้องสันตินี่เฮ็ดหยังอันเนี้ย
เห็ดคู่หมักแตง
โอ้น้องสันติกับน้องโต้เฮ็ดคันคูหมักแตง คันคูนี่เราก็ขุดแล้วเรียบร้อยแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องให้น้องๆเป็นผู้แปลง ถุงหน้าแซงกับเขาก็เขียวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาออกเขาเขียวเลย ฮะก็เริ่มออกนี่ ตัวตัวนี้ก็เฮาก็หว่านเขาคือกันพอน้องบิวเฮาก็สูบน้ำใส่ คู่หมักแตงก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาเฮ็ด เฮาเฮ็ดอยู่พุ่นสองคู่แล้วก็สิเฮ็ดอีกคู่หนึ่งต่อไปนี่ทางหลังน้องโตนี่ เฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละ บ้านเฮาเขาปลูกกันก็มีแต่เฮ็ดแบบนี้ เวลานั้นพอน้องบิวสูบน้ำขึ้นมาใส่อันอันนั้นครับมัน มันก็สิบ่ได้อันนั้น มันก็สิบ่ได้อันมาท่วม ผักท่วมหมักแตงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็สิขุด สิขุดห้องเป็นหลอมไปพร้อม
สบายดีป่ะลุง
มาเถอะน้องแพร น้องแพรได้ยังนะ โอ้น้องแพรได้ไอศครีมมาฝากน้องชันติ โอ้น้องชันติล้างมือก่อนเด้อ น้องโต อืม แม่น้องแพรก็ฮักก็มาแต่ซื้อนายพกบกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา
พี่น้อง
ป้า
ผ้าเด้
กำลังสิซอยกันปลูก สวนครัวเพิ่มพี่น้องเอ้ย
ผ้าเด้
มาทางนี้ก็แม่น้องแพรปลูกผักบัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม โอ้แม่น้องแพรปลูกเอาเสียน้ำมาหดก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำก็บ่เอาบ่ได้ใกล้ดอกน้ำกะ อืม รดน้ำมันสุ่มซื่นก่อน อืม กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อืม ปอโต ผักแม่น้องแพรกะจนออกงอก ผักบัวออกงอกนำเลย แม่น้องแพรกับน้องแพรกับปลูกผักบัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม เอาก็สิไปแป้งห้องกับน้องๆก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แช่ก่อน
น้องแพรกับแม่ปลูก ผักบัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลูกผักบัวนานหนึ่ง โอ้น้องโตขุดคลอง ขุดคลองบ่อนพอน้องบิวอันดูดน้ำไหวมันเข้ามาไกลนานผักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไหวมันไหลมาใส่ จนมันสไลด์มาใส่นานผักเฮา ถ้าแม่ก็มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ถ้าแม่ก็เอาหลาน บรรยากาศยามแลงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าสีครามงามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาอากาศดีดี ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องสันติไปเอาเฟืองมาจูดใส่ คู่หมักแตง
ยายใส่บ่ทีคู่เด้อเด้อ
น้องแพรกับแม่กับซอยกัน ซอยกันอันปลูกผักบัว
ยายห่าง
เบิ่งให้ใส่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไกลๆนี่
แม่น้องแพ้ยันยายทองสุกบ่ได้กิน ก็เลยเอาตัวมีใบมีอันน่ะมาพร้อม
<laughs> ปลูกว่าไว้ ผักบัวก็ออกงอกนำก็มีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ปลูกผักบุ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่น้องแพรเป็นผู้ปลูกข้าจะเป็นผู้ถม เอาใส่เป็นแถว พอเขาขีดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้แม่น้องแพรโหย
โอ้ยใส่โอ้ยใส่โอ้ยใส่
อย่าโหยอย่าโหยใส่ร้ายเลย
โอ้ยใส่โอ้ยใส่โอ้ยใส่ โอ้ยใส่แล้วก็
มันจิถี่โพด
ผม ผมแล้วก็หดน้ำลงไป
น้องแพรไปเอาน้ำมาหดไปลูก
ผมก็ชุ่มชุ่มค่ะ ก็ได้ชุ่มชุ่ม
ถมถมอันนี้เป็นห้องเป็นห้องเขาขีดเป็นห้องเป็นห้องแล้วก็ถมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ชุ่ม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  เก่งเฮา ขนมของเป็นกันละนางน้อย ไอ้เจ้าก็ด่าเขา
อืม
โทษนี้นี่ มามาจิ้งจอกมาจิ้งจอกจิ้งจอกตาฉัน
โอ้แม่น้องแพร โหยไปเรื่อยๆ พอบ่
พอดี
อืม
ไปมาจูดทำเอ้ย
หืม โอ้ยค่อยๆเว้ย หดเปียกๆตอนนี้ก็ปลูกหมักพริกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพริกหมักเผ็ดนั่นแหละใส่สองใส่สองก๊กก็ได้คุ้ม
ผู้หลายโพดบ่
ปลูกเหนือบ่ได้หำ
บ่ ใส่สองก๊กก็ได้
เหนือทางเทิงโหนมันปลิวลงมา
แม่น้องแพรกำลังปลูกอืมคุ้มที่เราขุดเมียนมือก่อนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นล็อกเป็นล็อกผู้อยู่ขั้นผู้ก็ใส่โดนผู้คันผู้ก็ขุดโอ้น้องแพรเอาน้ำมาหดอีกโหเฮ้ยลูกอืมค่อยๆค่อยๆอืมหดเปียกๆเด้อน้องสันติกำลังจูดเฟืองจุดเฟืองใส่คุ้มหมักแตงพ่อแม่พี่น้องให้ดินมันห่อนแล้วปลูกมันมันจะออกงอกง่ายๆปลูกหมักเพชรอ๋อโตโอ้น้องสันติจูดไฟ
ตัวที่เหลือไว้ปลูกมักเล่นบ่
แม่นละอันนี้อันนี้คือผุ่นขี้งัวที่ว่าเฮากวดมือก่อนแล้วกับเอื้อยแล้วพ่อพี่น้องเฮากวดเฮาก็ตักมาใส่ผักนี่แหละอืมน้องโตก็ขุดคลองพูนกับน้องบิ๊กบูมแล้วเรียบร้อยปลูกมะพริกน้องสันติก็มาหดพ่อพี่น้องเอ้ยน้องสันติเป็นผู้หดอืม
ผักชี
อืม
บ่ได้ได้ก็บ่เอาเฟืองมาถมด้วยไง
ถ้าแม่เพิ่นปลูกผักชีพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นหว่านผักชี
ผักชีลาว
ผักชีลาว
ชีลาว ผักบัวก็เอาอันนั้นมาโหชมเนาะแม่เนาะ
อืม
บ่ผักบัว
อืมน้องแพรก็หดโอ้ยขยันจริงๆ
เอาอันนั้นสิก่อนอันนี้ห่าเอาอันเฟืองมาถมด้วยหำสติ
อืมกลางๆมันหน่อยลูก
หวานที่
ถ้าแม่เพิ่นหว่านผักชีผักชีลาว
เบิด
น้ำก็เอาบ่ได้ไกลดอกพ่อแม่พี่น้องนี่เอาในห้องรถมาปลูก น้ำมีตลอด
เอาแม่จะหวานเบิดนานเลยบ่ เอาจะไปจงไว้หวานผักกาดบ่
อืม
ประกาศที่ว่า โอ้ย
นี่น้องแพรโอ้ยเก่งอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาละพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะอาสิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี
สบายดีลุง
ดี